วันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานบ้าง ก็คือเมนูสังขยาฟักทองนะครับผมก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เฮ้ยอร่อยป่ะ สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็อยู่ในครัวสันขวานอีกแล้วนะครับผมก็คือวันนี้นะครับเราทำเมนู ของคาวมาเยอะมากนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานบ้าง ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าวันนี้เนี่ยฟักทองวางอยู่แถวนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันไม่มีคนกินไม่มีคนทำกินก็เลยว่าเสียดายของเข้าใจป่ะไอเด็ก
นมเส้นอยู่ใส่
น้ำเส้นยูโตะ
น้ำยาเด้
น้ำยาได้หมอ เออก็ประมาณนี้
กินนมเส้นก่อนเด้อ
แล้วทีเนี้ยก็คือเห็นแล้วมัน
ไอ้คอยว่าคอยจะกินนมเส้นก่อน
ไปกินยังก็ไปไปไกลๆไปตอนนี้ไปไกลๆเดี๋ยวมีของหวานตบสุดเออแล้วทีเนี้ยก็เลยเห็นฟักทองไงเห็นฟักทองก็เลยว่าเอ้ยดีกว่าเอาไว้เฉยๆนะครับผมก็เลยเอามาทำการจะทำของหวานนะครับผมวันนี้ก็ควักไส้ออกเรียบร้อยนะครับเห็นไหม เป็นโบเลยอะรูโบเลยนะครับ
โอ้โหโบมาก
เออโบมากคือวันนี้พี่ยักษ์จะทำของหวานก็คือเมนูสังขยาฟักทองนะครับผมก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับมีวัตถุดิบแค่นี้มีใบเตยมีกะทิมีไข่แล้วก็มีน้ำตาลนะครับผม
จริงเหรอพี่ยักษ์ง่ายมากเลย
ใช่แค่สามอันแค่นี้ แล้วคือที่สำคัญเลยคือเราจะใช้ไข่แค่สามลูกนะครับน้องๆ เดี๋ยวปอกไข่เข้าไปก่อนเลยอ่า ไข่สามฟองนะครับผม เฮ้ยไข่แม่งไข่อภิพาชามไก่กุ๊กกุ๊กทำไมแข็งยังวะ
ไข่แข็งมาก
โอ้ยทำอะไรให้หนูกินอีกแล้วอ่ะ
วันนี้ทำของหวานจากน้องแท็ก
เฮ้ยพี่ยักษ์
เฮ้ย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 
หนูอยากกิน
เฮ้ยกินอะไรยังไม่รู้เลยว่าพี่จะทำอะไร
บวชฟักทองใช่ไหม
ไม่พี่จะทำสังขยาฟักทอง
อ้าวคิดว่าบวชฟักทอง
บวชมันเบเบไปอ่ะบวชฟักทองมันเบไป
โอ้ยอยากกิน
ไอเกม
เฮ้ย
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 เฮ้ยเองมาปุ๊บไข่ไข่ไม่ไม่นี่เลยวันนี้พี่จะทำสังขยา
อะไรอะ
แล้วมีข้าวเหนียวด้วยปะเนี่ย
ฟักทองให้กิน ไม่มีเอาโหทั้งผัวทั้งเมียเลยเมื่อกี้ไอเฟรมถามเมื่อกี้ไอเฟรมก็เดินมามันมีข้าวเหนียวไหมสังขยา
มันต้องกินกับข้าวเหนียวดิ
มันกินแบบเพียวๆเลยวันนี้น่ะ
มี มีขนมปังไหม
มีฟาร์มเฮาอยู่นู่น
โอเค
กินขนมปัง
เออตอนนี้พวกเองสามคนอ่ะไปไปไปตรงนู้นไปรอกิน
คอยคอยว่าคอยสิมาเอาน้ำยานมเส้นนะนะ
ไปก็เอาไปก็ย่างไป
เดี๋ยวเอาพักก่อนเอาพัก
โอ้ย
อันนี้เฮ็ดยังก่อน
ถังขยะ
กินกินน้ำนม
ถังขยะฟักทอง โอเคบอ
อุตส่าห์ดีใจคิดว่าบวชฟักทอง
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เราปอกไข่เราลืมล้าง
กิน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 ขนมจีน
เราลืมล้างมือทุกคนเดี๋ยวเราล้างมือ
โอ้ยอยาวานหัวตัวไข่เมื่อกี้ว่าล้างมือตอกไหม บ่ได้
โอ้เป็นยัง
อภิชาติความไก่กูกูไหม
ใช่ไข่แข็งมาก
ไก่แข็งมาก
อ่ะแล้วทีนี้เราจะมีนี่ครับน้ำตาลปรี๊บนะฮะ น้ำตาลปรี๊บนะครับผม
ไอ้มีมีดบอกว่าสิหันบอกทั่ว
สูกูสิแล้วว่าสู น้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อครึ่งถุงนะครับทุกคน
โอ้ยบักทัวนี่แม่บักทัวแหม
นะ
ทัว
เออนี่ใบเตยเอาใบเตยไปทำได้น้ำบ่กินบ่ใบเตย นั่นตกแล้ว นะครับทุกคนแล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ เออ
ครึ่งขวดนะครึ่ง
อ่า อ่าแค่นี้ก็พอแล้วทีนี้นะครับเราจะทำการโคลนโคเรโคเรมันจะใช้ส้อม นะครับ
แกกินขนมจีน
ท่านสจครับวันนี้จะทำของหวานให้กินครับ
กูไม่กิน
อย่า
ทำไมอ่ะ
อิ่ม
กินนิดหน่อยก็ไม่ได้อ่ะ
กูอิ่มแล้ว
โอ้โหแล้วทุกคนเขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาอิ่มครับ อืมมาเรามาตีอันนี้
กูอิ่มอ่ะ
เอ้ยอย่ายิงกับเพื่อนเธอ
ทำไมอ่ะ
เออนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงดี ไอ้ทุกคนนี่เห็นไหมเราก็ ขยี้ขยี้มันเข้ากันนะครับ มันก็จะเป็นมารสชาติประมาณนี้
กินแม่งแบบว่าโอ้โห
ไอ้คอยหิวเข่าบักคัก
เอากินผสมป่ะ
คอยไปทานบ่ คอยไปทานของไอ้แพทย์โดนด่วนกว่าหิวเข่า
เออหิวเขาก็กินเรากินคือว่ากินเข่ากินแค่ยังขนมจีน
ได้เหมือนกัน
โอเค
คาร์โบไฮเดรต
แมนบอ
แมนเรียนมากทั้งสี่นะ
เออค่าโบให้เดท
บ่แมนกับคู่ตัวหรอก
เดี๋ยวจักน้อยจะเดทไปคุณ
ปากกาบ่
ไปเอาไปไกลๆนั่นมีผึ่งพร้อม
ได้ทั้งบ่ โอ้ยไม่เอาไม่กิน
เอากินซะ
ไม่อนามัยเลย
เฮ้ย มันมากับน้ำตาล เฮ้ยมามามาเยอะด้วยวะเฮ้ย มีขาด้วยวะ ทุกคนก็เราก็จะตีมันค่อยๆเข้ากันนะ นี่ เธอคิดว่ามันต้องใส่กะทิเข้าไปไหม
ไม่รู้ดิเธอดูยังไง
อ่านี่ ส่วนตัวผมแล้วนะครับผมว่ากะทิมันน้อยไปนะฮะ อ่าโอเคพอ
เขาใส่น้ำปะ
ไม่ใส่
เขาใส่เกลือด้วยนะป๊าป๊าอย่าลืมเกลือไปเอาเกลือมาด้วย
ใช่เขาลืมเกลือ ใช่แล้วเขาลืมวัตถุดิบอย่างอย่างก็คือเกลือ เกลือ พอ เดี๋ยวเราจะคั้นก่อนนะครับทุกคน
อือหือทำไมมันน่ากินจังวะ
นะเสร็จปุ๊บนะครับช่อม ช่อมเราไม่ใช้นะครับทุกคนช่อม มาเราจะมาหักใบเตยคั้นนะครับ
แล้วอีกใบหนึ่งทำไมไม่
ไม่เป็นไรนี่ครับทุกคน เราก็จะขยี้พวกนี้ผ่านใบเตยนะครับ เพื่อเอากลิ่นหอมๆจากของ original ใบเตยมาครับ มือผมเพิ่งล้างนะครับผม นี่ครับ เป็นไง น่ากินปะ
โอ้ยขี่มือแม่เอา
มันจะ
ขนมไทย
ขนมไทยมันต้องทำด้วยมือ
แม้แต่ซูชิโอมากาเสะเขายังขี้
เออ
เอาล้างมือไป
มือยังกิน
ยัง เดี๋ยวมันจะผ่านความ
ว่าต้องใส่เกียร์แล้วเด้อ
ใส่เรานิดนึง เดี๋ยวมันจะล้างไอ้นี่อยู่มันจะมันจะผ่านระบบไฟความร้อนอยู่แล้วทุกคนอ่ะทุกคนนี่เสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองนะครับทีนี้ ล้างมือก่อนครับ อ่านี่คือที่กรองของเรา
นี่ไงทำไมไม่เอาอันใหญ่ๆโอ้ยนั่นสิเฮีย
อันนี้โอ้ อ่ะถ้วยเราอยู่ไหน ถ้วยนี้พอปะ
ไม่ไม่นี่ไงนี่ไง
หม้อเหรอ อ่ะ โอ๊ย
มิว
มาเราจะมากรองกันนะครับ นี่เลย
มันบอกให้กูแช่ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้กี่โมงวะ
โปลินอ่ะนะ
เออ
เออนี่
แช่ชั่วโมงหนึ่งวะซะ
นี่ครับทุกคน มันจะค่อยๆไหลออกมา เห็นไหม
อือหือทำไมพี่อยากทำเป็นอะ
อันนี้คือทำกินอยู่ทำ
ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะ
ใช่อันเนี้ยทำกินอยู่บ้านปกติแล้วทำกินอยู่บ้านเมียน้อยประจำ
โอ้ย เนี่ย
เฮ้ยพูดเล่น
ยังไม่จบเหรอ
หยอกครับหยอก
ฮะ
หยอกเฉยๆอันนี้ก็แบบว่าเราเราจะทำการร่อนฟองมันนะครับผม
เดี๋ยวเหอะ
เออกรองให้ฟองมันนี่ แล้วมันก็จะเป็นน้ำข้นๆเนียนๆอย่างนี้ นะครับ
แล้วมันทำไมดูน้อยแล้วมันจะเต็มฟักทองเหรอ
ก็เต็มครับผมต้องพี่ยากะมาพอดีเรียบร้อย อ่ะทุกคนพอแล้วนะมา
อ๋อก็คือมันจะฟูขึ้นมาอย่างนี้เหรอพี่
ใช่แล้วไข่มันจะฟูไงเธอ นี่เราก็เทลงไปในฟักทองเลย
เต็มเกินไปมันก็จะล้นงี้ป่ะอ๋อนี่ได้ พอดี โอ้โหเย้น่ากินจังเลย
เป็นไง พอมันมีความฟูของไข่เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมาเอง
อืม
แล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาฟักทองเข้าไป นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมเอาไปกินกันได้เลย
นึ่งไฟกลางกี่นาทีคะ
นึ่งไปเรื่อยๆจนมันจะสุกนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที
ถ้าไฟแรงมันจะฟดใช่ป่ะพี่ยักษ์
ก็ไม่ฟดนะ ก็เรื่อยๆเออ
ไม่ไม่ฟดเหรอ
เราจะเอาฟักทองลงไป
โอ้โหมือเขา
พอดีเลย ฝาปิดอยู่นะ
พอดีมับเลย
นี่เหรอ ได้ไหม
ไม่ได้ อ๋อพอดี
ได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปรอกินกันเลยนะครับไปปิ้งทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง โอ้โห นี่มันรสชาติเหมือนโกโก้ไปครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ เป็นสังขยานะครับผมเขาเรียกว่าฟักทองญี่ปุ่นสังขยาไทยนะครับผมก็ประมาณนี้เป็นสไตล์สันขวานนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่า อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันทำไมเดินอย่างเงี้ย อุ้ย
ไหน
อุ้ย อุ้ยฉันว่าข้างในมันต้องเป็นน้ำแน่เลย
ก็ใส่น้ำเยอะอะ
ฉันว่าข้างในมันต้องเป็นน้ำแน่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องปาดปึ๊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 ดเปิดหน้าอย่างงี้ แล้วก็ตักกินเหมือนแตงโม ได้เชื่อเขาดิ
ไม่มันจะเป็นเมี่ยนกินเธอปาดครึ่งหนึ่งเชื่อเขาไม่เป็นไร
ครึ่งหนึ่งปุ๊บมันก็จะแตกพุเป็นลูกโป่งจะเชื่อเขาไหมว่าข้างในมันจะเป็นน้ำเป็นน้ำแน่นอนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลย นี่ทุกคนก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ทุกคนคือวันนี้เรามากินเมื่อวานพี่ยักษ์ทำใช่ไหมพี่ยักษ์ก็จะมาถ่ายต่อว่าวิธีการกินเราจะกินยังไง มันเสร็จแล้วยังไงบังเอิญพายุเข้าแล้วไฟดับครับทุกคนเออเราก็เลยแช่ตู้เย็นไว้แต่พอเรามาทำคลิปวันนี้มันเหลือแค่สามชิ้น ไม่รู้หายไปไหนนะทุกคนก็ต้องไม่น่าจะมีคนกินนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนกินกันเลยนะมา เฟรมมานี่มานี่มานี่ นี่พี่ทำกับมือเลยพี่ทำเองสดๆเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว
เออพี่อยากให้
ร้อนหรือเปล่า
ฮะ
ร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเย็นแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันเนี้ย
ฮะ
เมื่อวานไฟดับไงเลยไม่ได้ถ่ายต่อมึงกินทั้งอันเลยได้ไหม
อืม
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 อร่อยป่ะ
อร่อยพี่
สจคงไม่กินกับเราหรอกนะสจไม่เข้าของหวาน
เออ เอาอีก
เอาอีก
เออ ลองอย่างเงี้ยเมื่อกี้คำแรกไม่รู้เรื่อง
อืม ลองอีกป่ะ
เอาไข่ด้วยดิ
ลองอีกฮะไข่อะไรพี่
นี่ไงไข่มันเนี่ย
ไหน
นี่ไงก็ตักกันเนี่ย
สังขยาเป็นไข่ไข่กับกะทิ
อ่ะ ก็นี่ไงอ่ะ
ไหนไข่กะทิ
อันนี้ไงก็อยู่ในช้อนเนี่ย
กินได้ปะเนี่ย
ก็มึงกินไปแล้วสอง
ก็มันทำมาจากไข่กับกะทิ
เขาทำมาจากไข่เอออร่อยป่ะ
อืม เฮ้ยอร่อย แต่ว่าบอกเลยต้องกินคู่กันกับอันเนี้ยถ้าอันนี้เยอะไปไหม
อ่า เลี่ยนใช่ไหมเออโอเคแสดงว่าอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวมาให้ในบ้านได้กินนะ
เลี่ยน
แพร เสร็จแล้ว มาแพรเสร็จแล้ววันนี้
วิน่ากินมากเลยอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เอาเม็ดออกว่ะ
โอ้
นี่กูลืมเม็ดเดี๋ยวเคลียร์เม็ดออกกัน อืม
อืมอร่อย
อร่อยป่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วหนูขอนะ
อ่าฮะ
ถ่ายเสร็จแล้วหนูขอชิ้นหนึ่ง
เออให้เลยให้หมดให้หมดจานเลย
ได้ เดี๋ยวหนูนั่งกินตรงนี้เลย
<laughs> อ่ะอีกครับเลย
นี่ อืม
ไอเกดดูสิครับทุกคน
หลับ
น้องไก่ป่วยหลับครับผม
อร่อย
เธอจะป่วยแบบนี้ไม่ได้เธอต้องสู้เขาสิ
เอาไปยี่สิบ
สุดยอดมากบ้านเฮามันแรงอีหลาย
เอาจริงเหรอ
เออเอาแล้ว เว้ยอร่อยป่ะ ทำเองกับมือ
ไปเยอะหัวละ
เหรอ
ใช่อร่อยมาก
ไปเยอะหัวละ
อร่อยมากเลย
เอาอีกคำหนึ่งให้คำหนึ่ง ให้อีกคำหนึ่ง
ไปเยอะ
ไหนเบอร์โยอยากกิน
อยากกินไหม
อืมประโยชน์กินไหมครับ อ่ะ
มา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 
ไปใส่
อ่ะเนี่ยประโยชน์ ประโยชน์
พี่ยักษ์เหรอ
เออ
ไม่คุยกับลูเราปะ
เออ
เออ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกินก่อน เอ้า นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วย
หยอก
เอ้ย เอ้ยเอา
แรงสั้น
เอา นั่นแหละทุกคนอย่าลืมแอปไปเล่นเกมด้วยนะครับถ้าอยากให้พี่ยักษ์ทำคลิปอาหารอะไรก็คอมเมนต์หน้าเต้คลิปนี้อันนี้ก็จะเป็นคลิปของหวานนะครับเดี๋ยวเราจะยกชุดนี้ให้แพรเข้าไปเลยนะครับทุกคนบาย
หนูนั่งรออยู่
บายบาย
ประโยมากินด้วยกันไหมประโย
คุยกันรู้สึก
เอา
ล่าสุด